โอเคนะขออนุญาตท่านต่อไปนะฮะคุณบุญครับ
สว สวัสดีสวัสดีครับ
บุญอยู่ไหมครับ
อยู่ครับ
อ่าคุณบุญน่าจะไม่อยู่นะฮะ
อยู่ครับอยู่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณบุญเชิญครับ
สวัสดีครับสวัสดี moderator แล้วก็สวัสดีคุณหญิงหน่อยนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วที่ได้คุยกันกับคุณหญิงหน่อยนะครับถ้าคุณหญิงหน่อยจำได้ หมอบูรณ์เองนะครับที่เราคุยกันเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วนะครับ ก็ หมอบูรณ์ปัจจุบันเนี่ยเราทำเกี่ยวกับตัว รณรงค์ประกันสังคมนะครับแล้วก็เห็นคุณหญิงหน่อยกำลังรณรงค์เพื่อที่จะ ฟ้องรัฐบาลถูกไหมฮะ ก็เราก็คิดเช่นเดียวกันกับคุณหญิงหน่อยเหมือนกันแต่ว่าเรามองในมุมประกันสังคมนะครับ ตอนนี้กลับมาดูว่าหัวข้อ Lockdown ไม่จบแถมเจ๊งเนี่ย ก็ขอเล่าเรื่องตัวเองก่อนนะครับว่าหมอบูรณ์เนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ในช่วงเกษียณแล้วแล้วก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับตัวศิลปินนะครับเรื่องบันเทิง ตั้งแต่เกิดโควิดมาเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ารัฐบาลเนี่ย ทำอะไรที่ค่อนข้างจะไม่ proactive เพียงพอนะครับกับตัวปัญหาของตัวโควิด มักจะเหมือนตามปัญหาตลอดส่วนตัวเนี่ยก็สิบแปดเดือนแล้วครับที่ไม่มีงานทำเลยนะครับก็เรามีศิลปินอยู่ในทีมเนี่ยประมาณสักเกือบยี่สิบคนปัจจุบันเนี่ยศิลปินเราบางคนไปทำสวนทุเรียนแล้วบางคนไปก่อสร้างเนี่ยครับ
ขายลอตเตอรี่
บางคนก็ไปขายลอตเตอรี่นะครับก็ พบว่ามันเป็นปัญหาที่สาหัสสากรรจ์มากถ้ารัฐบาลยังคง ตามปัญหาอยู่นะครับไม่ว่าจะเรื่องของคุณภาพวัคซีน นะครับเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องการ Lockdown เรื่องของการ ตัวการจ่ายเงินเยียวยานะครับซึ่งหลายๆคนก็ไม่สามารถเข้าถึงมันได้หรือจ่ายมากระปิดกระปอยนะครับ ก็ ในความคิดเห็นนะครับตะกี้เนี่ยก็ระหว่างที่รอคุยนะครับ เราก็มีการคุยกันในทีมนะครับทุกคนในทีมเนี่ยในกลุ่มเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าพวกเราไม่ใช่ เอส เอ็ม อี พวกเราไม่ใช่กลุ่มของคนที่ เป็นในเอ่อเป็นคนที่ทำธุรกิจนะครับ เรามีสมาชิกอยู่ในกลุ่มเนี่ยปัจจุบันอยู่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย กว่าคนนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะเป็นลูกจ้างทั้งหมดเลยโดยเฉพาะเป็นคนที่หาเช้ากินค่ำนะครับเรารณรงค์มาเกือบจะปีเศษๆละ เราแปลกใจมากๆนะครับกับตัว รัฐบาลนะครับกับการ ตอบสนองต่อข้อเรียกร้องเรานะครับ สมาชิกเขาฝากถามคุณหญิงหน่อยครับว่าเป็นไปได้ไหมนะครับปัจจุบันเนี่ยขออัปเดตนิดนึง ทางตัวกระทรวง ทางรัฐมนตรีคนปัจจุบันเนี่ยเขาแจ้งหรือพูดกับสื่อว่า จะให้เราเนี่ย กู้เงินตัวที่เราสะสมอยู่เนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะไปออกรายการมา จะใช้เวลาเนี่ยถ้าตาม ตัวไทม์ไลน์เขาเนี่ยแก้พรบเนี่ยจะใช้เวลาถึงประมาณสักธันวาปีหกห้าซึ่งมันไม่สามารถที่จะ เรียกว่าอะไรครับ แก้ปัญหาหรือว่าช่วยบรรเทาคนที่เดือดร้อนในกลุ่มถามว่าคนที่เดือดร้อนในกลุ่มเนี่ยเป็นยังไงพวกเราเนี่ยจะเป็นกลุ่มคนซึ่งส่วนใหญ่แล้วเข้าไม่ถึงแหล่งเงินกู้ ที่เป็นในระบบนะครับหรือ พอเข้าไปในเงินกู้แล้วเกิดไม่สามารถชำระหนี้ได้นะครับก็ไปพึ่งพาเงินกู้นอกระบบนะครับพวกเราเนี่ยเป็นหนี้กันหลักแค่ประมาณสัก สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น ตามที่ ผมเคย เอ่อ ผมเคยแบบสอบถามหรือว่าทำการรวบรวมข้อมูลนะครับเราก็ขอเงินเท่านั้นนะครับขอเงินแค่ประมาณหลัก สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น มันก็จะช่วยบรรเทาได้นะครับแต่เนี้ยเขาอยากจะถามคุณหญิงหน่อยครับว่าทำไมมันต้องใช้เวลานานขนาดนั้นแล้วมันเป็นไปได้ไหม ถ้าคุณหญิงหน่อยเป็นรัฐบาลนะครับในที่ต่างนะตอนนี้เป็นนายกรัฐมนตรีคุณหญิงหน่อยจะช่วยปัญหานี้ยังไงนะครับ ในเรื่องของของตรงนี้สองก็คือณปัจจุบันเนี่ย ครั้งล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับตัว นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันเนี่ยมีคำสั่งแบบ ล็อกดาวน์ตัวไซต์คนงานก่อสร้างใช่ไหมครับแล้วกับร้านอาหารอันนี้คือขอพูดย้อนไปนะครับแล้วเขาก็มีมาตรการ แต่การเยียวยาเขาเขากลับไปพึ่งพาเงินกองทุนประกันสังคมอ่ะซึ่งหมอบูรณ์แล้วก็ทางกลุ่มมีความรู้สึกว่าเอ้าไม่ใช่ความผิดของเจ้าของไซต์ก่อสร้างไม่ใช่ความผิดของตัวแรงงานที่อยู่ในไซต์ก่อสร้างแต่ทำไมถึงต้องเอาเงินประกันสังคมในเมื่อ เขาก็มีเงินกู้ตั้งมากมายนะครับกู้มาเป็น หนึ่งล้านล้านกับอีกห้าแสนล้านก็ยังใช้ไม่หมดเลยทำไมถึงเอาเงินตรงนี้มาใช้ แล้วการที่เขาไปจ่ายนายจ้างด้วยคือคือทางกลุ่มเนี่ยพยายามขอเข้าถึงเงินเขาบอกว่ามันไม่มีกฎหมาย จ่ายได้ตามเจ็ดสิบเท่านั้นแต่เราแปลกใจว่า นายจ้างก็ไม่อยู่ใน ฐานะของการที่จะมารับสิทธิประโยชน์ประกันสังคมได้แต่ก็จ่ายเงินให้นายจ้าง ทำไมครั้งนี้จ่ายได้แต่พอเราขอกลับบอกว่าไม่มีกฎหมาย นะครับประเด็นแรกก็คือหนึ่งเราอยากรู้ว่า จำเป็นหรอที่จะต้องรอถึงปีหน้าเลยในการที่จะให้เราไปกู้เงินของเราเองสองก็คือการที่รัฐบาลเนี่ย เอาเงินของกองทุนประกันสังคมซึ่ง สำนัก เรื่องสำนักข่าวหรือว่าพวกสำนักการวิชาการต่างๆเขาก็พยากรณ์แล้วว่ารูปแบบของการจ่ายเงินประกันสังคมถ้าเป็นรูปแบบปัจจุบันคนเมื่อถึงอายุจ่ายเงินรับเงินชราภาพแล้วเนี่ยอีกประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปีกองทุนล่มแน่ๆแต่เขาเอาเงินถึง เจ็ดพันห้าร้อย ล้านเนี่ย ไปจ่าย นอกเหนือจากตัว วัตถุประสงค์ของกองทุนเขาทำได้ยังไง แล้วเราแล้วเราจะรวบรวมแล้วก็ฟ้องเขาได้ไหมครับ แล้วก็คำถามสุดท้ายนะครับ ก็เห็นคุณหญิงหน่อยเนี่ยตั้งพรรคขึ้นมาใหม่นะครับ อยากจะอยากอยากจะก็ก็ก็ ก็เคารพแล้วก็เชื่อเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์คุณหญิงหน่อยนะครับ เลยอยากจะถามว่าคุณหญิงหน่อยเนี่ยมั่นใจไหมครับว่าคุณหญิงหน่อยจะได้เป็นรัฐบาลหรือว่า จะไปเป็นผู้นำของเราใน การเป็นการเลือกตั้งในครั้งถัดไปครับ หมอบูรณ์ก็จะถามประมาณนี้ครับ ซึ่งตอนนี้คนในกลุ่มก็ฟังอยู่ประมาณร้อยกว่าคน ที่เขาเข้ามาทางคลับเฮ้าส์ไม่ได้ครับ อยากทราบให้คุณหญิงหน่อยช่วยตอบนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อ่าหมอคุณหมอบุญคะขอบคุณดีใจที่ได้เจออีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ ดีใจเช่นกันครับ
ก็ ก่อนอื่นต้องต้องชื่นชมนะคะ ในห้องนี้หลายท่านอาจจะถ้าไม่ได้อยู่ในในกลุ่มประกันสังคมอาจจะไม่ได้คุ้นเคยคุณหมอบุญนี่ต่อสู้เพื่อให้คนในกลุ่มประกันสังคมนะคะ ออยู่ในกลุ่ม แล้วก็ตั้งกลุ่มขอคืนไม่ไม่ใช่ขอทานเนี่ยขึ้นมา ซึ่งเป็นกลุ่มที่ ต้องบอกว่าอยู่ในภาคของคนทำงาน แล้วก็จ่ายเงิน สมทบ ประกันสังคมทุกเดือนนะคะ เพื่อหวังอะไรหวังว่าตอนที่ยามลำบาก ยามที่ตกงาน ยามที่ยากลำบากเหมือนตอนเนี้ย จะได้เงินที่ ออมเอาไว้สมทบเอาไว้เนี่ย เข้ามาช่วยเยียวยาชีวิต แต่กลายเป็นว่าการที่ขอเงินของตัวของตัวเขาเองเนี่ย กลับมามาช่วยในยามที่ เขายากลำบากเนี่ย มันกลายเป็นเรื่องยากเหลือเกิน มันไม่ควรจะเกิดขึ้น แต่มันเกิดขึ้นแล้วในรัฐบาลนี้ ซึ่ง ก็พยายามที่จะ ช่วยผลักดันหลายเรื่องเราบุญก็คงจะได้ยินนะคะ ว่าพูดจนรัฐมนตรีเขาออกมาด่าอย่างหยาบคายใส่พี่นะคะ
ใช่ครับ เห็นอยู่ครับ
แต่พี่ไม่พี่ก็ไม่ได้ถือสาอะไร
ครับ
แต่พี่ถือว่าพี่ต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องให้กับคน ทุกกลุ่มให้กับคนทุกทุกทุกนั่นให้กับคนทุกกลุ่ม ค่ะ พี่เลยคิดอย่างนี้ค่ะ พี่เลยคิดอย่างนี้ค่ะ ว่าอย่างแรกเลยนะคะ ประเด็นแรกเลยเนี่ย คือประเด็นของเงินเนี่ย มันไม่จำเป็นที่จะต้องรอยาวไปถึงปี ถ้าเราเป็นรัฐบาลเนี่ย เราก็สามารถที่จะทำได้เลยนะคะ ออกกฎหมายได้เลย แล้วก็ทำได้เลย มันขึ้นอยู่กับความตั้งใจหรือความจริงใจนะคะ ว่าคนคนนั้นเนี่ย จะทำรัฐบาลนั้นเนี่ยจะมีความจริงใจต่อประชาชนแค่ไหนอย่างไร มันสามารถที่จะ ทำได้นะคะทันทีนะคะ ส่วนที่สองนะคะก็คือส่วนของ ที่ที่บอกว่า ในเรื่องของ หมอบุญพูดถึงเรื่องว่าเราจะใช้ เงินจำนวนนี้เนี่ย ไป ขณะที่รัฐบาลเนี่ยใช้อยู่เนี่ยมันน่าจะผิดกฎหมายแต่พี่เนี่ยจะขอ
ครับ
จะต้องขอศึกษานิดนึงเพราะว่าเพิ่งคุยกันประเด็นนี้เนี่ยเมื่อตอน สิบโมงเช้านะคะ
ครับ
และเผอิญ ผู้ที่รับผิดชอบผู้ที่ศึกษาเนี่ย เขาไม่ได้เข้ามาโดยตรงนะคะเราก็ได้มีในที่ประชุมก็ได้พูดคุยกันอยู่นะคะก็จะขอไปศึกษาแล้วก็ วันจันทร์นี้เรานัดคุยกันอีกทีเรื่องนี้และถ้าเกิดคุณหมอบุญมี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 ข้อมูลเนี่ยอยากให้คุณหมอบุญติดต่อมาโดยตรงแล้วก็มานั่งคุยกัน
ขอบพระคุณครับ
ซูมคุยกันได้เลยนะคะเรามีซูมกันวันจันทร์อีกทีหนึ่งในประเด็นของผู้ประกันตนนะคะ
ขอขอเข้าไปคุยด้วยนะครับคุณหญิง
ว่าผิดกฎหมายไหม ได้เลยได้เลยค่ะได้เลยค่ะนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราประสานกันนะคะ
ครับ
แล้วก็ ประเด็นของการช่วยเหลือการเยียวยา พี่เรียกร้องมาโดยตลอดแหละค่ะว่าโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยผู้ประกันตนเนี่ย หวังมาทั้งชีวิตนะตอนหักหักเราตรงเวลานะ ขาดไม่ได้เลยคิดดอกเบี้ยด้วยนะแต่ว่าตอนที่จะเราหวังว่าจะได้มาช่วยเรานี่โอ้โหต้องไปขึ้นทะเบียน
ครับ
ต้องไป register ใหม่แต่ตอนหักเงินหักได้ รู้ว่าอยู่ที่ไหนหักได้นะคะอันนี้ก็ไม่แฟร์ เราไม่ทอดทิ้งอะค่ะยังไงต้องช่วยแต่พวกพี่ก็อาจจะ อยากให้พวกคุณคิดว่าให้ทุกคนเนี่ยนะคะทางแต่ละ sector เนี่ยคิดว่าเราคือเครื่องมือในการทำงานให้กับทุกคน แต่เราไม่ได้รู้ลึกอย่างที่ ที่ที่ท่านรู้ ท่านก็เข้ามาอย่างผู้ประกันตนเนี่ยเห็นใจมากนะคะแล้วก็พยายามทำหลายๆอย่างทำหนังสือไปถึงรัฐบาลทำหนังสือไปถึงกระทรวงทำหนังสือไปถึงทุกที่แล้วก็ออกมาพูดออกมากดดันนะคะ ก็จะสู้เคียงข้างนะคะกับทาง เป็น ผู้ใช้ เรียกว่าผู้ประกันตนแล้วก็จะเป็นกองกำลังสนับสนุนให้คุณหมอบูรณ์ทำในสิ่งที่ ที่คุณหมอบูรณ์ได้ตั้งใจเสียสละอยู่แล้วอย่างเต็มที่นะคะ
ครับ
ยังไงช่วยแชร์ข้อมูล พวกเราจะได้ช่วยกันทำงานนะคะ ขอบคุณนะคะ
ครับตอนนี้ผมผมถามนิดนึงครับว่าถ้าคุณหญิงหน่อยเป็น นายกเนาะสมมุติว่าใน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 การนายกรัฐมนตรีคนถัดไป คุณหญิงหน่อยคิดว่า ตัวประกันสังคมเนี่ยคุณหญิงหน่อยจะจะมีการเปลี่ยนแปลงมันในทางไหนบ้างแล้วก็ มันมีอะไรที่คุณหญิงหน่อยแบบ จะอยากจะเห็นเรื่องของประกันสังคมเพราะว่าประกันสังคมเนี่ยมันเป็นกองทุนที่ใหญ่มากๆนะครับ สองจุดสอง ล้านล้านแล้วเราก็หวังว่ามันจะไม่ล่มตามที่บูมเบิร์ก กล่าวเนาะเมื่อครั้งล่าสุดผมได้คุยกับโทนี่พี่โทนี่นะครับแกก็คุยถึงเรื่อง Big Data เรื่องของตัว FinTech นะครับเรื่องของตัว เอ ไอ ซึ่งซึ่งแบบโอ้โหเราอยาก เราอยากให้พี่โทนี่มาเป็นแบบผู้นำของพวกเอ่อกองทุนประกันสังคมเลยอะครับเราอยากทราบว่า เอ่อวิสัยทัศน์ของคุณหญิงหน่อยเนี่ยถ้าคุณหญิงหน่อยได้มาเป็นแบบผู้นำประเทศเราอะครับตัวกองทุนประกันสังคมคุณหญิงหน่อยอยากจะให้มันไปในทิศทางไหนแล้วก็ จะทำยังไงให้มันแบบยั่งยืนนะครับไม่ล้มไม่ล่มสลายไปอย่างที่สำนัก วิชาการต่างๆเขาพูดกันครับ
ค่ะกองทุนประกันสังคมไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งและไม่ใช่ของรัฐบาลนะคะ
ครับ
กองทุนประกันสังคมเนี่ยเป็น ของ ผู้ใช้แรงงานของผู้ประกันตนนะคะของพนักงานลูกจ้างแล้วก็ ของ ผู้ประกอบการนะคะรัฐบาลลงทุนสมทบเนี่ยน้อยมากและรัฐบาลยังค้างเงินในกองทุนประกันสังคมอยู่เป็นจำนวนมากยังไม่จ่ายสมทบนะคะแต่ก็มาหักเอาจาก ผู้ประกันตนแล้วก็ผู้ประกอบการเนี่ยมากที่สุด กองทุนนี้ล่มไม่ได้นะคะ แต่ถ้าการบริหารจัดการแบบนี้การใช้เงินออกมาอย่างไม่ถูกทิศถูกทางโดยคิดว่าเป็นกองทุนของรัฐบาลและจะมาใช้ตามอำเภอใจ ไม่ไม่ได้นะคะผิดกฎหมายแล้วก็ อย่างที่บอกว่าเรากำลังให้การศึกษาอยู่วันนี้นะคะเรากำลังพูดเริ่มพูดคุยกันในวันนี้ก็ กองทุนประกันสังคม ควรที่จะ หนึ่งนะคะ การลงทุนในกองทุนประกันสังคมเนี่ยณยุคปัจจุบันเนี่ย ที่มันมีเทคโนโลยีเข้ามา เราสามารถใช้เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยทำให้การทำให้กองทุนประกันสังคมเนี่ยนะคะสามารถที่จะ เอาไปลงทุนได้อย่างโปร่งใส แล้วก็ รักษาผลประโยชน์ของผู้ประกันตนได้นะคะ
อืม
ส่วนที่สองเนี่ยนะคะส่วนที่สองเนี่ยก็คือ กองทุนประกันสังคมต้องต้องตอบสนองผู้ประกันตนเพราะถือว่าผู้ประกันตนเนี่ยคาดหวังกับกองทุนประกันสังคมมากนะคะก็เป็นเงินออมสุดท้ายของเขาแหละดังนั้นเนี่ยเขา
ครับ
เมื่อเขาต้องการที่จะเมื่อเขาต้องการที่จะนำเงินตัวนี้เนี่ยมา ใช้ในยามที่เขาวิกฤตเนี่ยเขาต้องใช้ได้ส่วนที่สองเนี่ยการกู้เงินจากกองทุนเนี่ยเป็นการกู้เงินจากกองทุนเนี่ยสามารถที่จะกู้ได้นะคะ
อืมครับ
และเราจะเปิดโอกาสให้กองทุนเนี่ย สามารถที่จะให้กู้เพราะว่า จะอยากจะยกตัวอย่างแล้วกันนะคะ
ครับ
สหกรณ์ต่างๆเนี่ยไม่ ไม่เคยเจ๊งด้วยสมาชิกสหกรณ์กู้แล้วเจ๊งนะคะ
กู้ ครับ
อาจจะเจ๊งเพราะว่าเอาไปให้คนนอกกู้
ครับ
ก้อนใหญ่ๆกินเปอร์เซ็นต์แล้วเจ๊ง กองทุนประกันสังคมก็แบบเดียวกัน คุณให้คนนอกไปลงทุนกับคนนอกได้ คุณก็ให้สมาชิกกู้เพื่อที่เขาจะได้มีโอกาส ในการที่จะใช้เงินออมของเขานั่นน่ะ มาต่อ
ชีวิตเขา
อายุความความอ่าต่ออายุในยามที่เขายากลำบากนะคะ
ใช่
แล้วก็ส่วนเรื่องของ เอ่อ การที่จะ รับเงินก้อนนะคะ ก็น่าจะเป็นเรื่องที่เราสามารถอาจจะมันอาจจะ ต้องแก้กฎหมาย แล้วก็ปรับตัวโครงสร้างของการเงิน
ครับ
มันอาจจะดูเหมือนยุ่งยากนะคะ แต่มันอยู่ในในวิสัยที่ทำได้ถ้ามีความจริงใจ และสำหรับ พี่เนี่ยพี่มองอย่างนี้ค่ะคุณหมอบูรณ์ว่า
ครับ
กองทุนประกันสังคมเนี่ยถ้าเราทำให้ดีๆนะคะ เงินสองแสนกว่าล้านเนี่ยไม่ใช่เป็นไปเป็นเพื่อการลงทุนอย่างอื่น แต่มันต้อง เป็นไปเพื่อการลงทุนเพื่อเวลของเพื่อเวลของตัวผู้ประกันตนเองนะคะ
ผู้ประกันตน สองล้านล้าน
ค่ะ
ฟังแล้วชื่นใจครับก็ เห็นด้วยกับคุณหญิงหน่อยมากๆว่าทำไมผู้ประกันตนจะกู้ตัวเองเงินตัวเองไม่ได้แล้วก็ ตัวประกันสังคมก็ยังได้ benefit นะครับ win-win ทั้งคู่เหมือน
ใช่ค่ะ
เหมือนเหมือนคนที่ซื้อประกันชีวิตนะครับพอซื้อไประยะหนึ่งมันต้องกู้ได้สิ
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ เราแก้แก้กฎหมายกับแก้โครงสร้างนะคะ มันก็ยุ่งยากนิดหน่อย แต่มันก็ไม่ได้ยุ่งยากจนต้องใช้เวลาเป็นปี มันอาจจะใช้สามเดือนหกเดือนก็
ครับ ครับ
ทำไปนะคะ
ครับ
ด้วยความตั้งใจมันก็จะเสร็จละค่ะ
ครับครับก็
ครับ
ค่ะหมอบุญให้ข้อมูลนะคะ
หวังว่า
เดี๋ยวติดต่อกันหลังไมค์พรุ่งนี้ค่ะ
ครับขอบพระคุณครับครับ
ได้ฮะ
ค่ะชื่นชม
ครับ
ได้
คุณหมอบุญนะคะค่ะให้กำลังใจค่ะ
ครับ
ได้ครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็ ครับก็เสริมหมอบูรณ์นิดนึงนะฮะก็หนึ่งในทีมงานของเรานะฮะก็คือดรเรือบินนะฮะที่ที่ใช้ชื่อว่าทันทีอยู่ข้างล่างเนี่ยฮะ ก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ออกเอ่อคิด solution หรือว่าคิด vision ในการที่จะเอาเทคโนโลยีบล็อกเชนหรืออะไรต่างๆนานาเพื่อจะมาเข้ามาจับกับตัวระบบรัฐราชการพวกนี้ให้ตรวจสอบได้แล้วก็รวดเร็วนะครับก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งคนที่ทำเรื่องนี้อยู่แต่ว่าเมื่อกี้ผมโทรไปเช็คแล้วแกยังติดประชุมอยู่นะฮะตอนนี้ก็ยังประชุมอยู่นะครับ
ใช่ จริงๆอ่ะตัวตัวประกันสังคมมีข้อมูลเยอะอย่างอย่างพี่โทนี่ว่าเขาไม่เคยเอา
ก็
utilize เรื่องของข้อมูลเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นแบบเงิน เงินเดือนของผู้ประกันตนเขาก็รู้ใช่ไหมครับเรื่องของสุขภาพของผู้ประกันตนเขาก็รู้นะครับถ้าเขาใช้เทคโนโลยีต่างๆมาแบบปล่อยกู้เหมือนเมืองจีนที่เขาใช้แอปหนึ่งแอป แบบฟู่เจ๋อเป่าไอ้ WeChat หรืออะไรพวกเนี้ยครับผมว่ามันจะทำให้การ utilize การแบบว่าการแบบ ใช้เงินของกองทุนเนี่ยเกิดประโยชน์ทั้งต่อแบบกองทุนเองเลยนะครับตัวของกองทุนกองทุนประกันสังคมกับผู้ประกันตนทุกๆคน แล้วมันก็จะแบบปลอดภัยมากๆนะครับในการที่จะทำให้ผู้ประกันตนเข้าถึงเงินของเขาเอง อยาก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 ให้แบบว่าพรรคการเมืองที่มีหัวคิดทันสมัยมาปรับเปลี่ยน
ใช่ฮะหมอบุญ
ในกองทุนประกันสังคมนะครับเพื่อผู้ประกันตนแล้วก็ทำให้กองทุนเนี่ยมันยั่งยืนขึ้นจริงๆเลยครับ
เออเราเราตั้งใจที่จะใช้ไปถึงบล็อกเชนด้วยนะคะคุณหมอ
ครับคือจริงๆ
ครับ
บุญค่ะ
ครับดีเลยครับดีเลยครับ
ในระบบราชการเพื่อให้คนเนี่ยตรวจสอบได้นะคะ
ครับคืออย่างที่บอกครับเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ต้องทำนะฮะมันมันเป็นเรื่องเร่งด่วนพอสมควรเหมือนกันเพราะว่าเอาเทคโนโลยีมาใช้กับระบบพวกนี้มันก็จะแก้ปัญหาเรื่องคอร์รัปชันได้ด้วยนะฮะอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่เราให้ความสำคัญเหมือนกันครับคุณบูล
ใช่ใช่ครับ ผม
นะฮะ
ผมผมทำนี้มานานมันมีคนที่เขาเคยทำอยู่ประกันสังคมอ่ะเขามาเล่าให้ฟังว่าคอมพิวเตอร์ที่เขาใช้อยู่ของ ไอ บี เอ็ม ที่ชื่อว่าเอ่อเซเปียน มันถูกแบบ ไอ บี เอ็ม เนี่ย dis เขาเรียกว่าอะไรนะครับ เอ่อไม่ไม่ไม่
อ่า discontinue ฮะ
เอ่อ discontinue ไปแล้วอ่ะเขาก็ยังดื้อแพ่งใช้มันอยู่แบบ แบบแย่มากๆแบบว่าแบบทำให้บางทีแบบคนที่
โอเค
access เข้าไปในระบบฐานข้อมูลเข้าเข้าไปก็แบบ conflict jam อยู่ตลอดเวลาแบบเนี้ยครับก็ยังงงๆเลยว่า
โอเคฮะได้เลยฮะ
เป็นกองทุนที่มีเงินเยอะที่สุดในบรรดากองทุนของประเทศไทย สองจุดสอง ล้านล้านแต่ไม่พัฒนามันแบบอะไรผมแบบสงสัยมาก
ได้ฮะเดี๋ยวหมอบูรณ์จดเรื่องพวกนี้ไว้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเข้าซูมกับเอ่อคุณหญิงวันจันทร์ได้เลยนะฮะเรื่องพวกนี้เดี๋ยวคุณหญิงรับเรื่องอยู่นะฮะ
ๆยินดีครับยินดีครับ เดี๋ยวอาจจะขอคอนแทคแล้วก็เข้าซูมกันครับขอบพระคุณมากๆครับ
นะครับ ได้ครับโอเคฮะขออนุญาตเป็นท่านต่อไปนะฮะขอบคุณนะครับที่หมอบูรณ์นะฮะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับ ท่านต่อไปฮะที่เอ่อขอโทษทีนะฮะที่มันมันดีนะครับถ้าผมพูดผิดขออภัยนะฮะยังอยู่ไหมฮะ
สวัสสวัสดีค่ะ
อยู่ค่ะ
จริงๆ ไม่ใช่แวนดี้นะคะแต่ว่าเป็นบ้านประ
ก็คุยแล้วนะครับเดี๋ยววันจันทร์พี่หมอจะไปคุยกับคุณหญิงสุดารัตน์ทางซูมอีกทีหนึ่ง
พ่อค่ะ ก็เดี๋ยวให้คุณพ่อก่อนกันนะคะ คุณคุณหญิงหน่อยน่าจะรู้จักคุณพ่อ รู้จักค่ะตกใจเลยนึกว่าจะเข้ามาจับ
ก็ต้องบอกว่าคนในกลุ่มคลับเฮ้าส์เนี่ยเขาจะเขาเรียกว่าอะไรครับ
ไม่จับไม่จับ สบายดีนะคะคุณพ่อสบายดีนะ
สวัสดีครับคุณหน่อยครับขออนุญาต
จะเป็นคนไฮโซครับพูดไทยคำอังกฤษคำ
สวัสดีนะคะ
ก็ ต้องถือว่านะครับว่าอยากใครอยู่อยู่พี่หมอนะครับยี่สิบกว่าคน
ค่ะสบายดีนะคะไม่เจอกัน
ขอ
ค่ะ
ขอให้ช่วยกันสมัคร
ค่ะ ค่ะ
โปรแกรม Clubhouse นะครับ
อ๋อจ้ะ
ช่วยกันขับ Clubhouse แล้วเข้าไปคุยกับนักการเมืองเราจะสามารถคุยกับโทนี่ได้อีกเราเชิญ สุชาติเข้ามาคุยได้เราเชิญ คุณอภิสิทธิ์เข้ามาคุยได้เราเชิญเชิญแป้งเข้ามาคุยได้เราเชิญแบบถ้าคนในกลุ่มเรามีสักพันคนนะครับเข้าไปในคลับเฮ้าส์เราสามารถเชิญเขามาพอเขาพูดมาเขาก็ต้องทำในสิ่งที่พูดจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ก็ต้องขอบคุณเวทีของของทางคุณหญิงหน่อยนะครับ ที่เปิดโอกาสให้พี่หมอได้พูดได้คุยนะครับ ก็ขอให้คนที่ดูอยู่นะครับ พอดูเสร็จแล้วโหลดโปรแกรม Clubhouse C L U B แล้วก็ H O U S E นะครับ ขึ้นมาพอโหลดเสร็จก็ ขอให้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรฮะ สมัครเข้าไปนะครับ ติดขัดตรงไหนก็ inbox มาหาพี่หมอ หรือคุณวรเอ่อคุณกมลชัยก็ได้นะครับ เขาเป็นคนที่ชำนาญเรื่อง Clubhouse ครับ วันนี้ก็ประมาณเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวได้คุยกับคุณหญิงหน่อยทางซูมแล้วมาเล่าให้ฟังอีกทีครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับสำหรับ คลับเฮ้าส์ กับคุณหญิงหน่อยวันนี้นะครับ บ๊ายบายครับ